ครับสวัสดีทุกท่านครับผม นะครับ ยาม ใกล้จะค่ำครับผม <laughs> ครับขอบคุณนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับแม่แม่พ่อพ่อรับชมให้กำลังใจครับผมขอบคุณกำลังใจทุกไลค์นะครับและทุกท่านรับชมอยู่ครับผม นะครับ สวัสดีนะครับนะครับท่านแม่โอครับผมเนาะนะครับคุณยายเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยังคะ นะครับคุณยายก็ เริ่มกินหญ้าบ้างแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับผมเริ่มกินหญ้าได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับรับชมและให้กำลังใจเนาะนะครับเมื่อกี้ก็ไปเอายา สมุนไพรนะครับให้คุณยายนะครับแต่คุณยายก็กินบ้างนะครับได้ แก้ปวดท้องนะครับเป็นยาสมุนไพรเป็น ยาแบบแผนโบราณ ครับผมก็ขาพ่อควานนะครับ ขานะครับ ขาพ่อควานขา คุณยายไม่สบายหรือขา ครับนะครับคุณยายอยากจะอยากจะถ่ายท้องนะครับก็เลย คุณยายต้องนะ มีอาการซึมๆครับตอนนี้ก็รู้แล้วว่าทิศทางของคุณยายที่ว่าไม่สบายเนื่องจากอะไรครับผม คือคุณยายนะครับ ปวดท้องนะครับคืออยากจะถ่ายนะครับ นะครับคุณยายก็อาการตอนนี้นะครับก็เริ่มนะครับกินหญ้าได้บ้างแล้วนะครับไม่เหมือนที่ เมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานก่อนไม่ค่อยจะกินหญ้าเลยนะครับวันนี้ก็ ถือว่ายังดีกว่าทุกๆวันนะครับเริ่มกินหญ้าบ้างแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปเดินเล่นออกกำลังกายอยู่นะครับผมนะครับแต่วันนี้นะครับต้องคอยค่ำๆเมื่อวาน ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่านะครับ พรุงพรังครับผมพรุงพรังก็เลยว่าพากันเดินกับ ทั้งถังนะครับก็ขี่คนละเชือกนะครับกับน้องวุฒิอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับคือมัน ไม่มีคนที่จะถือนะครับกล้องไลฟ์แจ้งอธิบายให้แม่ๆได้ฟังครับผมเดินออกกำลังกายกลับมาก็ ครับ กลับมาเกือบถึงบ้านไม่ทันนะครับมืดแล้วนะครับก็มีลมแรงและฝนตกนะครับโอ้ยครับผมสุดยอดเลยนะครับ ถ้าฝนตกนะครับเจอลมแรงอยู่กลางทางว้าวุ่นเลยครับ <laughs> ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษผมก็อ่านไม่ถูกต้องขออภัยแม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับก็ นะครับการรอบครับผมนะครับกราบรอบวงคานะครับก็ ดีใจ ดีใจคุณยาย หมอออกมา โอ้ครับผมหมอออก ฤทธิ์อ๋อครับผมหมอออกฤทธิ์แล้วนะครับก็เยเยใช้แล้วนะครับแม่ ท่านแม่ลิ้นครับผมขอบคุณนะครับแม่ลิ้นด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีทุกท่านครับผมเนาะ นะครับก็ดีใจครับผมเนาะนะครับแม่แม่ให้กำลังใจครับผม ครับถ้าคุณยายไม่ อ๋อครับถ้าคุณยายไม่มี ฟันตรวจจะให้คุณยาย กินฟักทองนึ่งหญ้าบด จะดีกว่านะคะพ่อควานครับผม นะครับฟักทองนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มีเวลาได้นึ่งเลยครับวันนี้ นะครับฟักทองจากท่านแม่ติ๋มผมไม่มีเวลา ได้นึ่งนะครับก็ออกไปข้างนอกนะครับไปหายานะครับสมุนไพรให้กินครับผมนะครับซึ่งเป็นเปลือกไม้ของธรรมชาติที่เคยกินเมื่อก่อนเห็นคุณยายปอกเปลือกเสานะครับ เห็นคุณยายบอกปอกเปลือกเสาผมก็เลยนะครับไปหา กว่าจะมาถึงก็เปิดไลฟ์ค่ำแล้วนะครับขอบคุณนะครับท่านแม่ครับผมและทุกท่านครับผมปวดท้องมาอาบน้ำ ไหมร้อน ท่าท้อง ช่วยได้อยู่นะคะ อ๋อครับผมอ่านใหม่ครับผมปวดท้องอาบน้ำ ไหม ร้อน ทานท้องช่วยได้อยู่นะคะขอให้คุณยายแข็งแรงไวๆนะคะ ครับผมขอบคุณนะครับทุกคำอวยพรครับผมเนาะนะครับก็ดีใจครับผมเนาะ ครับนะอูครับผมนะครับ คุณโอครับผมก็นะครับทั้งต้องเป็นพยาบาลดูแลแม่นะ ครับผมนะครับยาอ่าครับผมทั้งก็เป็นพยาบาลอยู่นะครับผม <laughs> ครับผมนะครับต้องหันมาหันมาดูแลแม่ตลอดเลยนะครับผมนะโอครับผมขอบคุณนะครับ นะครับก็น้ำมัน อ๋อครับผม น้ำมัน เพิ่มพิษคาครับผมนะครับน้ำมันไม่ได้เอามาทาครับ เพราะว่า เอาที่ธรรมชาตินะครับของคุณยายนะครับเคยกินเมื่อก่อนครับเป็นปลอกไปเอา เป็นเปลือกไม้นะครับผมนะครับเป็นเปลือกไม้แบบนี้ครับผมเป็นเปลือกไม้นะครับที่เป็นแบบนี้นะครับผมก็จะให้มาปอกแล้วก็กินนะครับช่วยบรรเทาไปด้วยนะครับคือดั้งเดิมคนเฒ่าคนแก่ เคยพาทำนะครับถ้าคุณยายเคี้ยวได้ละเอียดนะครับ คือมันจะเป็นยาระบายเลยนะครับผมเป็นยาที่ระบายนะครับได้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ออกเดินนะครับให้ ขยับ ตัว ของเขาได้ขับเคลื่อนนะครับลำไส้นะครับแล้วอึจะถ่ายดถ่ายด้วยครับผม นะครับวันนี้ก็ตอนเย็นนะครับว่าจะเดินไปอยู่นะครับ แม่ลูกไปด้วยกันนะครับก็ใกล้เวลาจะ ออกเดินแล้วนะครับก็จะไม่ได้ไลฟ์ครับนะครับก็เลยว่ามาเปิดไลฟ์ก่อนนะครับให้ดูแต่ทางคลิปเอานะครับก็เพราะว่า นะครับ คือคนไลฟ์นะครับอยู่ข้างบนนะครับมันก็ไม่สนุกเหมือนอที่เดินไลฟ์ตามไปด้วยนะครับจะได้อธิบายให้แม่แม่ ทุกท่านได้ฟังครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็ คุณยายก็เริ่มกินนะครับ แล้วก็จะดีขึ้นอยู่เป็นลำดับอยู่นะครับผมก็ยังดีนะครับหลายๆวันมาที่ผ่านมาตั้งแต่มีอาการซึม คืออาการซึมนี้นะครับถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะได้ หาสิ่งอื่นนะครับมาช่วยอันนู้นไม่กินอันนี้กินนะครับถ้าเอามาแล้วไม่กินเราก็เปลี่ยนเอาอย่างใหม่มาให้กิน สลับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ ได้ รู้ว่า เขาจะกินอะไรบ้างนะครับบางอย่างก็ หิวอยู่แต่ก็กินไม่อร่อย เราต้องไปหา ใบไม้อย่างอื่นมาสับเปลี่ยนเมื่อวานก็ได้ต้น ต้นไทรย้อยนะครับต้นไทรย้อยเอาใบ ตัดเอางาเล็กๆให้กินแล้วเขาก็จะได้ กิน สลับเปลี่ยนนะครับ ไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ก็ มีแต่หญ้าที่อ่อนๆนะครับก็กินแต่ปลายก็ไม่เป็นไรก็ยังดีครับผมก็สวัสดีครับคุณตา คุณยายแข็งแรง ขึ้นไหมคะขึ้นขึ้นไหมน้องครับ ครับผมขึ้นไหมน้อครับผม <laughs> ครับผมก็คุณยายดีขึ้นอยู่นะครับ คุณยายดีขึ้นมากเลยครับผมเนาะนะครับขอบคุณนะครับแม่นะและทุกท่านให้กำลังใจครับผมก็ คุณยายก็เริ่มมีปกติอยู่นะครับผมเริ่มปกตินะครับแล้วนะครับก็ดูว่าไปหลายๆวัน เราก็จะพยายามสังเกตอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับและหาอาหาร ที่เขาต้องการ ให้ ได้ ก็จะพยายามนะครับหาอาหารที่นิ่มๆนะครับอันไหนที่ไม่กินเราก็จะได้สลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับกินอย่างนี้นะครับไม่กิน อย่างนั้นก็เราก็จะไปหาของใหม่นะครับมาให้อีกอพอได้เคี้ยวและจะได้มี อึที่เขาจะถ่ายนะครับจะได้ขับออกมา เร็วขึ้นครับ ครับผม ครับนะครับผมท่านแม่โอครับผมนะครับก็ช่วงนี้ กินผสม กินผสมครับผมกินสมุนไพร ธรรมชาติ ไปก่อน เถอะ คุณยายครับนะครับก็คุณยายก็จะกินสมุนไพรไปก่อนควบคู่กันไปเหลือวันพรุ่งนี้ จะหาอย่างอื่นนะครับมาเปลี่ยนอีกนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะได้ออกไปแต่ไม่ได้ไลฟ์ครับผมถ้ามีเวลาก็จะไลฟ์อยู่ครับผมนะครับก็กินแบบสมุนไพรแบบธรรมชาตินี้แหละนะครับให้ไปก่อนเพราะว่า ของอย่างนี้นะครับก็จะปอกครับผมจะปอกแบบนี้นะครับผมปอกแบบนี้นะครับกินข้างในนะครับก็เป็นยาแก้ปวดท้องนะครับซึ่งต้นไม้ทุกวันนี้ไม่เหมือนธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ต้องไปไกลนะครับแล้วไป ไปไกลนะครับได้ไปปอกนะครับหานะครับต้นไหนที่เคยกินเมื่อก่อนเราก็ต้องเอามาทดลองนะครับถ้ากินดีเราก็จะให้เพิ่มไป อีกนะครับผมจะให้เพิ่มแล้วเราก็จะได้ ตัดมาเยอะๆปอกเอาเปลือกมาเยอะๆให้เขาได้ กินนิดกินหน่อยนะครับเพื่อ บรรเทาอาการปวดท้องนะครับจะได้ขับถ่ายครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อรับชมและให้กำลังใจทุกท่านเลยนะครับผม นะครับก็ มาแย้วมาแย้วลูกๆครับนะครับก็สวัสดีครับ ลุงสวัยครับสวัสดีนะครับแม่เพียงใจครับผมก็สวัสดีค่ะ ท่านนาอูครับผม คุณโอครับผมเนาะนะครับก็กดไลค์กดหัวใจ ลูกๆค่ะครับผมครับขอบคุณนะครับท่านแม่เพียงใจครับผมนะครับไปตามทีม งานท้อง เรียกแม่เรียกโหครับผม เรียก แป๊บน้องยูมะ <laughs> อ่าเดี๋ยว นุ้ย ครับผมนะครับเดี๋ยวนุ้ย มานะตาครับผมได้เลยนะครับท่านแม่เพียงใจครับแม่แม่ทุกท่านครับผมขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับผมรับชมและให้กำลังใจนะครับอยู่ตอนนี้ครับผมก็ขอบพระคุณท่านแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเป็นกำลังใจนะครับที่เป็นห่วง คุณยายนะครับก็อายุมากแล้วนะครับฟันก็ไม่ค่อยจะมีเนาะนะครับถ้าเราบด ก็บดให้แล้วนะครับก็ ไม่ได้บดช่วงนี้นะครับก็ซึ่งเราได้มีเวลานะครับ ไปอย่างอื่นไปหาสมุนไพรบ้างนะครับและหาอาหารอย่างอื่นบ้าง ก็เลยช้านะครับไม่ได้เปิดไลฟ์เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับไม่เหมือนที่เราอยู่ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆนะครับถ้าปล่อยได้เหมือนเมื่อก่อน ผมว่าเป็นการดีมากนะครับจะสะดวก ในการหากินของเขาได้ประสบการณ์ไปด้วยนะครับก็ จะ เขาเลือกนะครับเขาชอบอันไหนเขาก็จะได้ หาเองนะครับ นี่ครับผม ถ้าเหมือนปัจจุบันเนาะนะครับ ถ้าเหมือนปัจจุบัน มันมีแต่ที่นะครับป่าข้าวแล้วธรรมชาติที่เคยเดินเมื่อก่อนนะครับมันก็หมดไปเดี๋ยวนี้ก็เลยจำเป็นนะครับต้องไป หานะครับของ ที่เคยกินเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นสมุนไพรไป แบบธรรมชาติเอาแต่หมอก็ใช่อยู่นะครับหมอก็ช่วยได้อีกทางหนึ่ง แล้วเราก็ควบคู่กันไปมันจะได้ถ้าเป็นครั้งนี้มันก็ถ้ามันถ่ายท้อง แล้วนะครับครั้งต่อไปมันก็จะดีขึ้นครับผมมันจะดีได้นานนะครับถ้าหมอก็มาฉีดแล้วมันจะระงับนะครับมันไม่ได้ถ่าย แล้วมันก็จะไม่เกิดขึ้น กับร่างกายนะครับได้นานนะครับถึงว่าหาสมุนไพรเอามา ควบคู่ไปด้วยครับผม ครับสวัสดีครับตานะครับคุณเพียงใจคุณลิ้น อรอบ ครับผมนะครับก็รอบเปิดไม่ รอบเปิดไม่ขานะครับตลาดไม่ ครับตลาดไม่ขาครับนะครับวันนี้ไม่มีไม่มีผลไม้เลยนะครับท่านแม่มิตรครับผมต้องอขอนะครับวันหน้าครับผมขอวันหน้าครับ นะครับวันนี้นะครับก็เลยไม่ได้หาผลไม้มาไว้นะครับเพราะว่า ต้องไปหาสมุนไพรครับนะครับท่านแม่มิตรครับผมขอบคุณนะครับท่านแม่มิตรนะครับผมท่านเปิดนะครับตลาดครับห้าร้อย คะแนนครับผมก็ทำงานก่อนนะคะครับผมเดี๋ยววันหน้าคอยคอยป้อนก็แล้วกันครับท่านแม่มิตรครับผมขอบคุณท่านแม่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจรับชมครับขอให้การงานกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปครับท่านแม่มิตรครับผม ก็ขอบคุณท่านแม่มิตรด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเลยนะครับผมตาอาการยายดีขึ้นไหมขาครับดีขึ้นอยู่นะครับท่านแม่เพียงใจครับผมครับก็แม่มิตรสวัสดีครับขอบคุณมากๆค่ะจากท่านแม่เพียงใจครับผมก็คุณมิตรนะครับสวัสดีครับจาก คุณโอครับผมขอบคุณนะครับนะครับแม่แม่พี่พี่น้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านเลยครับผมก็สวัสดีครับ คุณสายชนครับผมโน่นครับผมขอบคุณนะครับท่านแม่สายชนด้วยนะครับรับชมอยู่นะครับสิบสี่ท่านครับผมขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ทุกท่านครับผมก็คุณเมย์น้องยูมะนะครับ ตามมาแล้ว แล้ว จ้าคุณ เมย์น้องยูมะ มาให้กำลังใจ ตากัน ครับผมนะครับขอบคุณนะครับแม่เพียงใจครับผมก็สวัสดีครับคุณโอ อ่าไม่เป็นไรขาตาวันหลังขาครับได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันหลังเนาะนะครับอ่าวันหน้านะครับจะได้อ่า อ่าซื้อผลไม้มาครับผมคุณยายก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแม่ขอบคุณนะครับนะครับท่านแม่มิตรครับผมครับเอฟ ฟังขาขอบคุณนะครับแม่มิตรครับผมนะ <laughs> ครับทำงานนะครับสุขกายสุขใจนะครับนะครับท่านแม่มิตรนะครับและทุกๆทท่านเลยครับผมนะครับวันนี้นะครับ YouTube นะครับไม่แจ้งเตือนต้องเปิดหาช่อง ตาขาขอบคุณนะครับนะครับที่เปิดหาเนาะครับเปิดตอนเที่ยงเที่ยงก็คงไม่เจอนะครับท่านแม่เพียงใจครับผมนะครับก็ แม่มิตรนะครับสู้ๆจ้าครับนี่ครับผมจากท่านแม่แม่ให้กำลังใจนะครับแม่คำมูลที่เป็นห่วง แม่คำมูลที่ว่าไม่สบายเนาะนะครับก็ ยืนฟังนะครับยืนมองอยู่นะครับแต่กินหญ้านะครับ ก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นนะครับคุณยายก็ มองหาผลไม้ครับผมแต่ก็ยังไม่ให้นะครับเดี๋ยววันหน้าก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับไม่ให้เพราะอะไรไม่มีผลไม้ครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านให้กำลังใจในยามบ่ายครับผมกำลังใจรับชมอยู่สามสิบท่านครับผมขอบพระคุณกำลังใจทุกไลค์ขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์และทุกท่านรับชมไม่ได้คอมเมนต์ทุกท่านครับผมคุณยายก็นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวโยนให้นี้นะครับนี่ครับผมคือคุณยายนะครับก็จะทำแบบนี้นะครับผมก็ค่อยปอกนะครับแล้วก็กินไปด้วยนะครับเป็นสมุนไพรนะครับสูตรดั้งเดิมโบราณไป ก่อนนะครับคือไม่ต้องไปหาหมอนะครับหมอก็ฉีดวันก่อนแล้วนะครับถ้าฉีดมากๆนะครับคือ มันก็ไม่ดีนะครับสำหรับร่างกายของเขานะครับคือเราต้องหาภูมิปัญญาของตัวเอง ช่วยไปนะครับไม่ได้ ใช้แต่หมออย่างเดียวนะครับคือคุณหมอก็ช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลนะครับวันแม่นะครับคุณหมอก็พักยาวนะครับก็ถ้าเป็น จริงๆนะครับถ้าเป็นมากจริงๆก็จะ ให้ ตามนะครับไปหาหมอทางสุรินทร์นะครับนะครับหมอก็แจ้งไว้แล้วนะครับหมอหมอบอกว่าทั้งอาทิตย์เลยไม่ว่างครับผมคุณยาย ครับนะท่านแม่โอครับผมคุณยายนะครับอยากได้ของหวานใช่แล้วนะครับผมก็ยืนมองหาของหวานอยู่นะครับแต่ก็ ดูตอนเย็นนะครับเดี๋ยวดูน้องวุฒินะครับเขาจะมีผลไม้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็สักหน่อยผมก็จะไป พาคุณยายนะครับและสองสองสาวนี้นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับแม่แม่ แม่ลูกนะครับก็จะได้ออกไปเดินนะครับแต่ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า มันไม่มีนะครับคนที่ถือต่างหากครับผมนะครับพรุงพรังนะครับดูแล้วนะครับมันไม่สะดวกก็เลยว่า ค่อยเปิดไลฟ์ตอนเย็นทีเดียวครับก็ให้แม่แม่ได้ชมก็ถ้าได้ถ่ายคลิปก็จะให้ แม่แม่ได้ชมนะครับว่า คลิปคุณยายได้เดินออกกำลังกายนะครับก็จะอยู่ ที่ คลิปนั้นแหละนะครับผมนะครับคุณยายนะครับอยากได้ของหวานใช่แล้วนะครับ ท่านแม่อูครับผมขอบคุณนะครับแม่แม่ทุกท่านให้กำลังใจทุกท่านทั้งคอมเมนต์และไม่ได้คอมเมนต์ครับผมวันนี้ก็คงจะไลฟ์ไม่นานนะครับก็คงจะได้ เวลาแล้วนะครับก็จะได้ออกไปนะครับทั้งสองเชือกเลยนะครับได้ออกไปเดิน เพื่อ สุขภาพนะครับอย่าให้ได้อยู่ที่เดินจะได้ขับเคลื่อนนะครับร่างกายนะครับเผาผลาญที่เข้าไปแล้วนะครับจะได้เผาผลาญแล้วก็จะได้ขับถ่ายขับเคลื่อนออกนะครับก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจในวันนี้นะครับก็ดีใจนะครับผมทุกไลฟ์เลยนะครับและทุกท่านรับชมอยู่ครับผม เอาคุณยาย ครับก็จะให้นะครับแบบนี้นะครับผมก็อยู่ที่กะละมังเนาะนะครับที่กะละมังอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับตาเมื่อคืนนะครับปราสาทฝนตกหนักมากๆ ดีใจ สุดๆครับนะครับท่านแม่เพียงใจอยู่ที่นี่ก็ลมแรงนะครับฝนตกหนักด้วยครับเมื่อคืนนะครับขณะคุณยายยืนอยู่ตรงนี้ นะครับ จากด้านโน้นนะครับผมนะครับยังเปียกช้างเลยนะครับผมยังเปียกช้างนะครับ ช่วงเป็นช่วงเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะนะครับก็จะพยายามนะครับไม่ให้ โดนน้ำมากนะครับเพราะว่าให้กินก็ให้กินแต่ฉีดน้ำน้อยๆนะครับคุณยาย ช่วงมันเป็น ฤดูนะครับ เปลี่ยนถ่ายนะครับ ระหว่างฤดูนะครับมันจะเปลี่ยนฤดูให้นะครับคือช่วงนี้นะครับจะได้ถ้าขับถ่ายนี้นะครับมันจะ มันจะโล่งนะครับโล่ง ลำไส้นะครับโล่งเนื้อโล่งตัวนะครับไม่อึดอัดนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นฤดูของเขานะครับผมถ้าไม่เหมือนอยู่พัทยาครับผมคุณยายไม่อ่าคุณยายไม่เคยเจ็บเคยไข้เลยนะครับผมอาการซึมๆแบบนี้ไม่มีนะครับแต่มาอยู่ที่นี่นะครับคืออาการ อ่าอยู่ที่นี่นะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงทางอ่าภาคตะวันออกอยู่นะครับ คืออยู่ที่นี่นะครับมันจะเป็นฤดูนะครับเหมือนเมื่อก่อน ฤดูนะครับมันจะเป็นฤดูนี้นะครับมันก็จะถ่ายนะครับหมอบอกว่านะครับหลายเชือกเป็นเหมือนกัน นะ แต่ก็ช้างเขานะครับมัน กินหญ้าได้นะครับแต่ก็ซึมเหมือนกันแล้วก็เขาก็จะ ปรับสภาพ ปกติได้เร็วนะครับแต่อายุมากนะครับ ก็จะเป็น ที่ว่าปรับสภาพนะครับไม่ทันเหมือนกับเด็กๆเขานะครับซึ่ง คุณยาย ช้าหน่อยครับผมเพราะว่าต้องใช้เวลาเพราะว่า คุณยายอายุมากนะครับก็เลยนะครับขับถ่ายเป็นส่วนน้อยนะครับต้องพยายามออกไปให้ได้กินเครือกินใบไม้กินทวันนะครับได้ เป็นยานะสมุนไพรไปด้วยนะครับก็ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านให้กำลังใจและรับชมอยู่ครับผมนะครับทางนี้ก็ อยากจะเดินแล้วนะครับผมอยากจะเดินแล้วนะครับรู้ตัวว่าจะได้ออกไป <laughs> นะครับก็อยากจะเดินเนาะนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ให้ อาหารการกินมากนักนะครับเดี๋ยวสักแป๊บนะครับก็ได้ออกไปแล้วนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับผมขอบคุณกำลังใจทุกท่านที่เป็นห่วงและคอมเมนต์พูดคุยและอ่า อ่ากดไลค์และให้กำลังใจนะมาโดยตลอดครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าต้องขออ่าท่านแม่แม่ไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็พาคุณยายออกเดินนะครับสองสาวนี้ก็จะได้ออกเดินไปด้วย นะครับ ครับผมนะครับก็ ออสยาย โดนน้ำฝน มากไหมไม่ได้ใช่แล้วนะครับผมโดนน้ำฝนไม่ได้ครับนะครับต้องรีบออกไปนะครับถ้าตอนเย็นฝนตกนะครับมันจะกระทบนะครับช่วงไม่สบายอย่างนี้ครับผม ครับใช่แล้วนะครับท่านแม่เพียงใจครับผมเนาะนะครับก็ อ่าอ้วนน้อยนะครับอยากไปแล้วใช่แล้วนะครับผมยืนรอแล้วนะครับยืนรอครับอยากจะไปแล้วนะครับผม <laughs> ถ้าไปคนเดียวเนาะนะครับถ้าแม่ไปคนเดียวก็ตะโกนร้องอีกนะครับก็เด็กติดแม่นะครับต้องพาแม่ไป ออกกำลังกายนะครับให้แข็งแรงนะครับแม่ก็จะได้ ขับเคลื่อนนะครับ สุขภาพของตัวเองด้วยครับผมก็ออกไปเดินนะครับ อย่าง หลายๆวันไม่ได้ออกไปเนาะนะครับก็เป็นที่ว่าเป็น ออกไปก็มันก็ระบายนะครับร่างกายที่ อึดอัดนะครับก็ได้ ขับเคลื่อนนะครับร่างกายไปด้วยครับผมนะนะครับคือ ครับผมก็จะตาครับผมครับแม่เพียงใจครับผมก็สดชื่นแล้วใช่ไหมคะยายจ๋า อ่าคุณยายก็เริ่มสดชื่นแล้วนะครับผมสดชื่นนะครับขึ้นมาลำตามลำดับเลยนะครับผมก็ดีกว่าเมื่อก่อนอยู่นะครับผมเมื่อวานก็ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่แต่ก็ออกไปเมื่อตอนเย็นนะครับก็เลยอ่ากินหญ้ากินผลไม้ได้ครับผม เนาะนะครับก็วันนี้ก็คงจะกินได้อยู่นะครับแต่ผมก็ไม่มีผลไม้แต่ก็ให้คุณยายจะออกเดินก็เลยว่านะครับจะพยายามไลฟ์ให้แม่ๆได้ทราบนะครับถ้าไม่ไลฟ์เลยนะครับถ้าไปไลฟ์อยู่ตามทางก็อ่ามันก็มันยังไงนะครับผมนะครับมันพรุงพรังนะครับพูดไปเนาะนะครับก็ไปทางนั้นบ้างทางนี้บ้าง มันก็ไม่สะดวกนะครับกับการคุยครับนะครับก็เลยว่าเปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ออกไปครับผมก็ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับน้องอยู่และทุกทุกท่านครับผมขอบคุณนะครับแม่ๆให้กำลังใจและทุกท่านเลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็จะออกเดินแล้วนะครับขออนุญาตลงไลฟ์นะครับแม่ๆทุกท่านครับผมขอบคุณนะครับท่านแม่ๆให้กำลังใจก็สวัสดีครับคุณมิตรนะครับพี่เพียงใจ ครับแล้วก็ คุณโอนะครับจากน้องยูมะครับวัยรุ่น อ่านอนไหมเนาะครับ ไม่นอนครับยังไม่นอนครับสภาพยังไม่ปกติครับผมก็สวัสดีครับคุณยูมะนะครับจากท่านแม่โอครับผมก็บายบายครับผมครับ ขอให้ท่านสุขกายสุขใจนะครับผมจะได้เดินนะครับเดี๋ยวก็ฝนตกมามันจะกระทบนะครับร่างกายของคุณยายนะครับยังกำลังจะ ฟื้นขึ้นครับผมเนาะนะครับคุณยายก็อยากจะไปแล้วนะครับยืนฟังนะครับ จ้องหน้าจ้องตาอยากหวานอยู่ครับผมเนาะขอบคุณนะครับผมไหลหน้านะครับผมเจอกันใหม่ครับ